ตั้งแต่เป็น guest speaker มานะครับนี่คือการเดินขึ้นเวทีที่ตื่นเต้นที่สุดในชีวิตอะ
คนนี้ให้เราตระหนักไว้อย่างหนึ่งครับ ถ้าหัวใจเรายังเด็กเรายังมีความฝันนะครับ เรายังต้องการประสบความสำเร็จนะครับ และเรายังมีสิ่งที่อยากทำอยู่ครับ ทุกท่านประสบความสำเร็จได้ครับ
ผมว่านะครับ อย่าปฏิเสธโอกาสใหม่ๆ เพียงเพราะว่าโอกาสเดิมดีอยู่แล้วคำนี้สำคัญมากครับ
เขาบอกว่าบ้านหลังไหนถ้าพ่อแม่ขยันลูกก็ โชคดี ถ้าลูกขยันพ่อแม่ก็ โชคดี เพราะฉะนั้นนะครับคำถามมันยังง่าย ๆ ครับ อยากให้คนที่เรารัก เราจะให้คนที่เรารักเหนื่อย หรือเราจะเป็นคนเหนื่อย
คือเราไม่อยากได้ชีวิตแบบนี้แหละชีวิตที่ไม่ค่อยเอาไหนนะทั้งที่ความจริงแล้วต้นทุนชีวิตเราก็ดีความจริงแล้วเนี่ยพ่อแม่เราก็สร้างมาให้เราตั้งเยอะตั้งแยะแทนที่เราจะเอาต้นทุนดีๆตรงนี้ไปใช้ให้มันยิ่งดีขึ้นไปอีกเนี่ยยิ่งเปลี่ยนแปลงชีวิตยิ่งใช้มีชีวิตที่มันดีสุดๆไปเลยเนี่ยเรากลับมาหยุดอยู่กับการที่ว่าเราสบายเพียงชั่วคราวนะครับไป เล่นอะไรก็ไม่รู้
ประสิทธิภาพทางความรู้นะครับ ก็ไม่สู้ประสิทธิภาพทางความคิดนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรครับ แต่จะมีความรู้ความคิดไปก็ไร้ประโยชน์ครับ ถ้าเราไม่มีประสิทธิภาพในการเลือก
ผมคิดในใจนะ ผมใช้ชีวิตมาตั้งนานนะครับ มีแม่หลายคนบนโลกที่รู้จัก แต่ผมอยากจะรู้ว่ามีแม่กี่คนบนโลก ที่จะได้รับ คุณค่าอันทรงเกียรติ ได้รับเสียงปรบมือจากคนนับหมื่น นับพันคน ผมเห็นวันนั้นผมคิดในใจนะ มันต้องเป็นวันหนึ่งที่เป็นแม่ผมยืนขึ้นแบบนี้
ทำให้เราทำนะคะเหมือนเราจะจากโลกไปในวันนี้นะคะ แต่ให้เราฝันนะคะ เหมือนเราจะอยู่ในโลกนี้ตลอดไปนุชเชื่อนะ ถ้าคุณไม่หยุดเดินนะ คุณไปถึงจุดหมายแน่นอน ทุกคนทำได้แน่นอน ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อเบนนะคะ อยู่คณะเกษตรเป็นนักศึกษาปีหนึ่งวันนี้มางานแคมป์ตื่นเต้นมากเลย เพื่อนเยอะมากเลยวันนี้ โอ้ยตื่นเต้นจังเลย มีเป้าหมายในชีวิต ก็อยากเชิญชวนให้มาด้วยกันนะคะ สนุกมากได้มิตรภาพได้เพื่อนได้โอ้ยสุดยอด ตื่นเต้นโคตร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 เลยตามมาเยอะๆนะ เดือนหน้าต่อไปองค์กรของเราเติบโตเท่านี้เลยค่ะ
มาจากหนองบัวลำพูค่ะ นี่มาจากขอนแก่นนะคะ
ดีค่ะ วันนี้ก็เป็นคนใหม่นะคะ มางานที่นี่ครั้งแรกค่ะ V1 Camp นะคะ สนุกมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแบบนะคะ ครั้งนี้มางานแคมป์ครั้งแรกเลยค่ะ สนุกมาก ทีแรกไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้ค่ะ คือมาแล้วได้รู้อะไรหลาย ๆ อย่างมาก แล้วก็มีคนเก่ง ๆ เยอะแยะเลย เยี่ยมจริงๆค่ะ
ก็เพิ่งมางาน นี้เป็นครั้งแรกครับ ก็ทำให้ผมได้รู้อะไรหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับทางด้านธุรกิจของแอมเวย์คือสอนแนวคิดต่าง ๆ ของเราการ รู้เราก็ได้รู้จักสินค้าอะไรใหม่ ๆ อะไรเข้ามาอย่างเงี้ยก็เลย ก็เป็นสิ่งดีที่ว่า ฟังแล้วคือมันเป็นสิ่งว่า มันเป็นสิ่งนะที่วัยรุ่นสมัยใหม่ เป็นอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจอะครับ
วันนี้มางาน B1 Camp นะครับ รู้สึกว่าสนุกตื่นเต้นนะครับ มีแต่วัยรุ่นแล้วก็โอ้ทุกสาขาอาชีพ แม้แต่นายตำรวจหน้าตาดีๆก็มาทำไม่ว่าอาชีพไหนก็ตามถ้าศึกษาจะจบกี่ปริญญาก็มาทำได้ หรือไม่จบอะไรก็ทำได้ เพราะว่าธุรกิจนี้สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้คุณได้ในแบบที่คุณต้องการครับ
ที่เนี้ยเป็นโรงเรียนสอนธุรกิจชั้นเลิศดีมากๆเลยอยากให้นะคะ เพื่อนๆที่ยังไม่เคยมาที่นี่นะคะให้มาลองดูโรงเรียนสอนธุรกิจของเรานี่สอนให้คนเป็นคนรวย ให้คนมีรายได้กำหนดเองได้ทุกอย่าง แล้วก็ยังอิสรภาพไลฟ์สไตล์ในชีวิตด้วยค่ะเชิญชวนมาดีมากๆ สนุกมากๆ มีคอนเสิร์ตให้ดูทุกๆรอบเลยนะคะ
โอ้สุดยอดมากเลยค่ะ งานเป็นงานแบบว่าวัยรุ่นแบบใหญ่มากอลังการมากอยากให้ทุกคนได้มา ดูด้วยกันมาจอยด้วยกัน
ก็คนใหม่นะครับอยากเชิญชวนมากๆเลยที่จะมาร่วมบรรยากาศของเราวันนี้มีคอนเสิร์ตด้วยนะครับมีอะไรหลาย ๆ อย่างครับในงานเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับคนใหม่นะครับไม่ควรพลาดเลยครับเยี่ยม
อยากให้มาด้วยกันนะคะ งานรวมใจเป็นหนึ่งที่นี่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ที่เดียวเท่านั้นนะคะ สามารถเป็นอะไรก็ได้ในธุรกิจแอมเวย์ค่ะยอดเยี่ยมค่ะ
ทำได้ทำได้
ชื่อสรรเสริญครับไพศาลกิจรุ่งเรืองนะครับบอกชื่อได้เลยนะครับเพราะไม่อายที่จะทำ แอมเวย์ ทำไมถึงต้องมาทำ แอมเวย์นะครับบอกเลยว่าเมื่อก่อนไม่ชอบ แอมเวย์ครับแต่ธุรกิจนี้มันดีมากๆเลย เพราะผมเห็นผมเชื่อมั่นในสินค้านะครับเพราะว่า ลูกชายผมเองใช้เองนะครับ นี่คือชีวิตลูกชายผมเป็นคนพิสูจน์นะครับ ใช้แล้วดีประทับใจนะครับเลยครับ และเป็นธุรกิจที่สุดยอดนะครับ เป็นธุรกิจที่แบ่งปัน เพราะว่าผมทำธุรกิจหลักๆ เกี่ยวกับโรงงานเหล็กนะครับ ทำเหล็กอยู่แล้วนะผมอยากทำแอมเวย์ครับผมอยากเป็นมงกุฎทูตครับผมอยากได้อิสรภาพ ของวิถีชีวิตที่ผมต้องการครับ ผมเห็นในธุรกิจแอมเวย์ครับก็เหลือแต่ท่านนะครับ ถ้าลองศึกษาดูครับ แล้วท่านจะเห็นอนาคตของท่าน สิ่งที่ท่านหาทั้งชีวิตครับขอบคุณ
รีบมาครับใครยังไม่มานะครับ เจอกันแน่นอนครับแคมป์ริมเปาด่วนด่วนเลยวัยรุ่น
สวัสดีครับนี่คือ B1 Camp ที่เราจัดกันขึ้นทุกเดือนที่โรงแรมริมปาวกาฬสินธุ์นะครับ เหมือนกับ ที่นี่เป็นสถาบันเป็นมหาวิทยาลัยของคนแอมเวย์ ใครที่ตัดสินใจ อยากจะรู้ อยากจะเข้าใจแอมเวย์อย่างแท้จริงอยากเป็นมืออาชีพอยากสำเร็จ ต้องมาที่นี่แหละ เพราะว่าที่นี่จะทำให้เราได้เรียนรู้ทุกรูปแบบ กับผู้นำที่ประสบความสำเร็จมากมาย มาจากทั่วทุกจังหวัดในภาคอีสานและ จังหวัด อื่นๆด้วย เยอะเหลือเกิน นะครับเราสามารถที่จะมาเรียนรู้กับคนที่ทำเวมาเป็น5 ปี 10 ปี 20 ปีหรือมากกว่านั้น ประสบการณ์ที่นี่หาดูหาฟังที่ไหนไม่ได้ นะครับเป็น สถาบันเป็นงานแคมป์ที่ผลิต ผู้นำที่ประสบความสำเร็จมากมาย ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ อย่าพลาดโอกาสที่จะมาเรียนรู้ที่นี่ เพราะสักวันหนึ่งความฝันคุณจะเป็นจริง เพราะว่าคนสำเร็จอยู่ในบรรยากาศเท่านั้นถ้าคุณอยู่ในบรรยากาศแบบนี้คุณก็สามารถสำเร็จได้ครับ คุณทำได้ครับ